สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็อยู่กับ channel Gina JJ ค่ะแล้ววันนี้นะคะจีก็ อยู่ในมุมเดิมถ้าตัวคือความสกปรก เพราะมันรกมากเห็นไหมก็วันนี้เราได้พัสดุมาอีกแล้วนะคะจาก กิจกรรม ที่เล่นใน YouTube Channel ของ น้องเวิร์นเนี่ยนะคะก็ครั้งที่แล้วก็ได้ของน้องเวิร์นไปเจ้าตัวนี้อ่ะ ใครดูคลิปแล้วคลิปนั้นแล้วก็ ไปดูด้วย ถ้ายังไม่ดูนะ ก็อันนี้นะคะเป็นตอนที่จีชนะกิจกรรมจาก channel น้องเขานะที่ครบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นเมื่อไหร่ด้วยนะคะแต่ว่าก็ได้ของมาก็แบบดีใจเหมือนกันจริงไปเล่นกิจกรรมเยอะมากอะแล้วก็คือจำไม่ได้ว่าเล่นของใครบ้างก็เลยต้องขอโทษนะคะแล้วก็มาได้ของน้องเวิร์นนี่นะคะ จาก channel นี้เลยนะคะ เฮ้ยแบตกล้องจะหมดแล้วนะคะส่งมาให้จีเองนะคะนี่ สุมิตานะคะ แล้วก็ค่าส่ง18 บาทนะคะ จะแบบรถทบมาให้นะคะข้างหลังก็เขียนว่า to Gina นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะเพราะว่าแบตมัน flashing แล้วนะคะมันถ่ายจนแบตหมดด้วยอะ ก็ก่อนที่จะแกะนะน้องเขาเขียนไว้ว่า review for YouTube นะคะนี่ข้างบนนี้นะ นี่นะคะเขาเขียนว่า review for YouTube นะคะก็มาแกะกันดีกว่านะคะก็ใช้กรรไกรนะคะเป็นเทคนิคที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ นั่นแหละ นี่นะคะเป็นของกิจกรรมเป็น กระต่ายนะคะมีโน้ตอีกไหมไม่มีโน้ตแล้วเย่โอเค ลุย ไม่มีโน้ตแล้วนะคะก็นี่ค่ะของกิจกรรมที่จีได้นะ เป็นบันไดโซของกระต่าย เอ๊ะเป็นไม่ใช่ของกระต่ายดิเป็นบันไดโซนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นบันกระต่าย นะคะก็มีแท็กอะไรเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์และก็อย่าลืมกด subscribe ให้จีด้วยนะคะขอบคุณน้องเหวินนะคะที่จัดกิจกรรมนะคะยินดีด้วยนะคะ สำหรับ subscriber ตอนนี้นะคะพี่ ดูแล้วนะก็ คือพี่จำตัวเลขไม่ได้ตอนนี้พี่ก็ยังจำของพี่ไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอโทษอย่างแรงค่ะแต่ยินดีด้วยนะ ก็นี่นะคะ กินยังอยู่นะคะกลิ่นช็อกโกแลตมาก ถ้าคลิปหน้านะคะจีจะมารีวิวอะไรนะคะก็อย่าลืม กด subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel Gina JJ นะคะแล้วก็ถ้าคลิปที่แล้วนะคะที่จีทำคลิป โรงเรียนเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามัน acting เยอะเกินไปต้องขอโทษนะคะพอดีว่าจีแบบ สดิ่ง <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะก็บ๊ายบาย